สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวที่ต้องบอกโคตร abstract มากๆในคลิปนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงยินดีช่วงต้นคลิปนี้ ลากยาวไปถึงข่าวช่วงท้ายคลิปจะเป็นไบโพล่านิดนึง เพราะว่าก็จะเป็นข่าวจากแอนตี้สองคนที่ตอนนี้มีการกลับตัวกลับใจแล้วคนหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยทันเท่าไหร่เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยจะกินอาหารเม็ดกันหรือเปล่านะจ๊ะเดี๋ยวไปอ่านกันคอมเมนต์มันมากแกเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยไม่ชอบดราม่าก็ไม่ต้องดูช่วงท้ายคลิปนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดใครชอบข่าวยินดีก็มาฟังกันก่อนได้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการทำข่าวครั้งแรกเกี่ยวกับแรปเปอร์สาวคนหนึ่งกับอาจารย์คนหนึ่งที่เป็นด็อกเตอร์นะจ๊ะเป็นด็อกจุดๆๆนะจ๊ะเออประมาณนั้นนะจ๊ะซึ่งจะเป็นครั้งเดียวที่แอดจะทำถึงสองคนนี้แล้วกันนะเพราะจริงๆก่อนหน้านี้แอดเห็นแล้วแหละแต่แอดก็ไม่หยิบมาทำข่าวจนรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจก็เลยหยิบมาทำเป็นประเด็นแล้วก็มาเตือนภัยชาวลิลลี่ของพวกเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่ามาเริ่มจากข่าวดีๆกันก่อนเลยดีกว่าเพราะมันเยอะมากจริงๆนอนตอนนี้น้องลิซ่าของเราเนี่ยไปเหยียบพรมน้ำเงินหรือปีแรกของ The Metgala ก็ฟาดเรียบทั้งงานไปแล้วจ้ามาเริ่มจากทาง Brand Watch กันก่อนเลยนะมีการอัพสถิติว่ามีคนกล่าวถึง Metgala โดยจุดสูงสุดหลังจากที่น้องลิซ่าของเรามาถึงพรมแดงน้องลิซ่าของเราเป็นคนดังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในช่วง Metgala โดยมีการกล่าวถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนแอดทำไมรู้สึกเหมือนเดจาวูอะเอองานอะไรอะไรที่น้องลิซ่าของเราไปออกมาก่อนหน้านี้นะจ๊ะก็จะต้องมีคำว่าบุคคลที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในงานบุคคลที่กล่าวถึงมากที่สุดในงานไม่จะเป็นโคเชล่าเอ่อออสการ์หรืออะไรก็ตามทีอะทุกคนมันเหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแฟนคลับเราก็เลยชินสลารู้สึก happy ทุกครั้งที่ได้อ่านนะจ๊ะรวมถึงอันต่อมาจ้ะตอนนี้คนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดที่เข้าร่วม Metgala ประจำปี สองพันยี่สิบห้า บน Twitter หรือ X ทั่วโลกน้องลิซ่าของเราถูกกล่าวถึง สองจุดแปด ล้านครั้งนะจ๊ะแล้วก็ชวนเพื่อนสาวในวง blackpink ตามมาติดๆไม่ว่าจะเป็นพี่เจนนี่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านโรเซ่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านแล้วก็คนไทยอีกคนนึงที่อยู่ในงานก็คือน้องฟรีนสโรชา ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน ครั้งแล้วก็แม่รีฮันน่านะจ๊ะ ห้าแสน ครั้งอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะซึ่งข้อมูลเนี่ยถูกรวบรวมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทาง Talk Walker และคนเหล่านี้คือคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดที่เข้าร่วมงาน Metgala ประจำปีนี้นั่นเองจ้าอ่ะประเมินลูกสาวของเรานะจะไม่เคยทำให้ผิดหวังเจ้าแม่โซเชียลมีเดียและถ้าเกิดยัง happy ไม่พอยังไม่หมดแค่นั้นแน่นอนจ้าแอดรวบรวมมาเยอะกว่านี้อีกเพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรามีผู้ติดตามบน Instagram เพิ่มขึ้นสูงถึง สามหมื่นหกพัน คนสูงสุดของ Idol K-pop หลังจากงาน Metgala ที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นทาง Vogue Magazine นะจ๊ะวิดีโอของลิซ่ามีการดูถึง ยี่สิบสาม กว่าล้านครั้งซึ่งปัจจุบันน่าจะไปไกลกว่านี้แล้วนะจ๊ะเปรียบเทียบจากศิลปินที่อยู่ใกล้ๆนั้นก็ดูตามตัวเลขกันเองเลยนะจ๊ะและไม่พอแค่นั้นทางบทความของ Luminate พูดถึงความสำเร็จและการเติบโตของลิซ่าบนเส้นทางอาชีพเดี่ยวใน ยู เอส เริ่มต้นจากการปล่อยอัลบั้ม Alter Ego ต่อด้วยเดบิวต์ซีรีส์ The White Lotus และการแสดงบนเวทีออสการ์ไปถึงการแสดงบนเวทีโคเชล่าที่ส่งผลให้ความนิยมของลิซ่ารวมถึง On Demand Streaming ใน ยู เอส เพิ่มขึ้นอย่างมากมายตามกราฟที่ได้เห็นในในเลยในเอนะจ๊ะอ๋อลิ้นพันหนึ่งซึ่งนี่ก็เป็นการสะท้อนว่า ยู เอส เอ มองเห็นลิซ่ามานานแล้วจน ต้านความดังไม่ไหวต้องมาเขียนแล้วก็ต้องมาทำกราฟให้กับศิลปินเดี่ยวหญิงคนนี้ แล้วจริงๆบางสำนักงานข่าวเนี่ยก็มีการเขียนโพสต์แยกเกี่ยวกับน้องลิซ่าหลายครั้งแล้วทั้งที่งานเนี่ยมีคนดังทั่วโลกไปกันมากมาย แต่เขาต้องเขียนคอลัมน์แยกให้น้องลิซ่าหลายสำนักนะจ๊ะคงไม่ต้องมานั่งยกตัวอย่างมั้งแอดก็ทำไปเยอะทุกคนเออถ้ามาเอามาพูดถึงอีกก็เสียเวลาพูดข่าวเดิมๆเนาะเอาไปย้อนดูกันเองแล้วกันนะจ๊ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะขอย้อนงานกันสักเล็กๆน้อยๆไปที่ เอฟ วัน นะจ๊ะน้องลิซ่ามีการเจอเซเลบริตี้หลายคนมากๆ โดยมีเซเลบริตี้ท่านหนึ่งเนี่ยมีแฟนคลับเข้ามาถามว่าเฮ้ยคุณได้เจอลิซ่าอยู่ในโรงรถเฟอร์รารี่แล้วเธอเป็นยังไงบ้างหรออะไรก็ว่าไป ซึ่งพี่คนนี้เขาก็ตอบว่าอ๋อลิซ่าน่ะเหรอคะเธอเนี่ยเป็นคนที่น่ารักและก็ใจดีและสวยมากๆฉันเนี่ยทำงานด้านสกินแคร์แล้วก็ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนที่ผิวสมบูรณ์แบบขนาดนี้ตุ๊กตาในชีวิตจริงเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน สวยมากอันนี้พากย์เพิ่มด้วย inner ตัวเอง <laughs> อ่ามาดูอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวมงตัวแม่ตัวมัมที่เริ่มมาเป็นลิลลี่ในช่วงหลังๆตั้งแต่บอกว่าร่วมงานกันใน White The White Lotus เนี่ยคุณแม่ของเราก็หลงรักลูกสาวตั้งแต่นั้นมายาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือคุณแม่มิเชลโมนาแกนนั่นเองจ้าก็มาลง ไอ จี Story support ลูกสาวเราอีกแล้วคือแอดทำข่าวเขามาหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็นกดไลค์การพูดถึงการคอมเมนต์ถึงน้องลิซ่าให้หัวใจคือหลายทีมากๆอ่ะเป็นลิลลี่ไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้ไม่น่าจะรอดนะจ๊ะโดนตกขนาดนี้ลิลลี่ก็รักคุณแม่เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะเพราะ support ลูกสาวเราไม่ห่างจริงๆทุกคนน่ารักมากเฟอร์อ่ะแล้วก็ข่าวดีข่าวสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ดราม่าอันนี้เตือนแล้วนะใครไม่ชอบดราม่าก็ปิดคลิปหลังจากที่แอดรายงานข่าวสุดท้ายนะจ๊ะณปัจจุบันงานที่แฟนๆคาดว่าน้องลิซ่าจะได้ไปไม่ว่าจะเป็น เอฟ วัน Miami Met Gala ก็คือไปหมดทุกอย่างฟาดเรียมออสการ์นู่นนี่นั่นไปหมดตอนนี้มีงานที่เขาเนี่ยคาดการณ์กันว่าน้องลิซ่าจะได้ไปในอนาคตอันใกล้ก็คือเทศกาลหนังอย่าง Cannes Festival ใช่ไหมแอดอ่านไม่ผิดปะ <laughs> เดี๋ยวปากจะพันกันหรือจะเป็น Louis Vuitton Cruise หรือ เอฟ วัน Monaco นะจ๊ะและทีมงานเราก็มีการมาใบ้แล้วว่าสัปดาห์หน้าทีมเราจะมาปรากฏตัวพร้อมกับน้องลิซ่าอีกแน่นอนจ้าออกงานจุกๆไปเลยสิจ้าอย่างที่น้องลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนนั้นยังไงว่าหนูนะคะเอาปีนี้ให้รอดก่อนเพราะตารางเต็มไปถึงปลายปีแล้วแล้วก็นานาจิตตังเรื่องใครจะชอบไม่ชอบพอน้องลิซ่าก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการพี่วูดดี้อีกเช่นกันว่ามันยากนะคะที่จะทำให้คนเนี่ยชอบเราในทุกๆอย่างที่เราทำมันเป็นไปไม่ได้แต่เราอะเต็มที่ที่สุดแล้วในส่วนของเราแล้วอะไรก็ว่าไปซึ่งแอดคิดว่าอะเราจบที่ประโยคนี้กับน้องลิซ่าดีกว่าไม่ต้องไปเถียงอะไรมากเราขนข้อมูลมาแล้วขนในส่วนของอะไรต่างๆบทความหรือบุคคลสำคัญต่างๆเขาก็ยังไม่ชอบก็ปล่อยเขาไปนะจ๊ะให้เขาเป็นทุกข์ต่อไปในใจของเขาว่าเขาจะไม่ชอบนั่นเองนะจ๊ะแอดก็ไม่สนใจแล้วเนาะหลังจากนี้เราก็เดินหน้าต่อไปดีกว่านะจ๊ะซึ่งมีอันนึงที่แอดขำมากพอบริษัทเราปล่อยว่าอาทิตย์หน้าจะมาอีกเนี่ยมีคอมเมนต์ที่อ่านแล้วแอดขำมากโดนเส้นสุดเขาบอกว่ากองกำลังพลแอนตี้ต้องออกมาประท้วงได้แล้วทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนจวนเจียนจะวิกฤตอยู่แล้วฟ้องกรมแรงงานไปเลยสิจ๊ะรออะไร ก็น่าเห็นใจแอนตี้นะจ๊ะต้องบอกว่าไปฟ้องกรมแรงงานเพราะทำงานแบบว่าจับผิดแล้วก็ติชมน้องลิซ่าเนี่ยทุกวันเลย ตามติตามชมยิ่งกว่ากรรมการในงานยิ่งกว่าแฟนคลับซะอีกนะทุกคนบางคนเป็นลิลลี่ยังงงอยู่เลยว่าเอ้ยไปเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งตัวให้ดีหลังจากนี้นะจ๊ะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีคนคนหนึงจะจะจะหันหัวเรือกลับมาชอบน้องลิซ่าของเราเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นผลยังไงนะจ๊ะเพราะการหันเรือแบบกลับแบบทันทีแบบเนี้ยมันแน่นอนมันต้องมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นเพราะว่าล่าสุดทางดรโสพลพรโชคชัยอันนี้แอดก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะเขาก็มีการมาโพสต์ว่าผมว่าลิซ่าแต่งตัวไปงานพรมแดงก็สวยดีนะครับผมขอเพียงแค่อย่าเต้นท่าแบบนั้นบนเวทีเท่านั้นครับซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็รู้แล้วแหละว่าเขาพูดอะไรนะจ๊ะแต่ไม่ได้มาทำข่าวเพราะว่าก็ไม่อยากให้แสงให้ค่าแต่รอบนี้เนี่ยขอพูดถึงนิดนึงเพราะนอกจากโพสต์นี้แล้วเนี่ยก็มีคอมเมนต์ตอบกลับจากแฟนๆจ้ะว่าด็อกจะกลับลำแบบนี้ไม่ได้นะคะด็อกจะลอยแพคนที่เห็นด้วยกับด็อกกินอาหารเม็ดไม่ได้นะคะเอาจริงๆที่ทีมงานน้องเนี่ยเขาไม่ถือสาไม่ยุ่งไม่ฟ้องไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าหรือกลัวด็อกนะคะเสียงของด็อกเนี่ยเบากว่าฝุ่น <laughs> เขาเลยไม่เสียเวลาเอาจริงๆนะคะถ้าทางค่ายเนี่ยเขาฟ้องคุณขึ้นมาจริงๆคุณไหวปะคะด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์ก็เงียบไปเลยจ้ะไม่ตอบจ้ะแต่เขาไปโพสต์ใหม่อีกโพสต์หนึ่งโดยเขาก็มีการโพสต์แบบเรือหันกลับแบบรวดเร็วมากบอกว่าขอยกย่องลิซ่าเป็นนักลงทุนอสังหาทั้งไทยและเทศอสังหาคือทรัพย์แท้ๆอืมแต่ข้างล่างจะผลตอบรับเป็นอย่างนี้จ้าอ่ะอ่านเอาเองนะจ๊ะแอดอ่านให้ฟังก็ได้เนอะเพราะบางคนอาจจะไม่ได้มองจออาจจะฟังเสียงแอดอย่างเดียวมาเดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังนะจ๊ะคอมเมนต์แรกเขาเขียนว่าตอแหจุดๆนะจ๊ะตัวที่เหลือเนี่ยก็ไปเติมเอาเองจ้าว่าเติมลอลิงสอเสืออะไรก็ว่าไปทุกคนอันนี้ไม่ได้ชี้นำนะอ่ะส่วนอันต่อมาเขาบอกว่าผลจากการที่ลูกหลานปล่อยให้คนแก่อยู่ลำพังแล้วไม่ตัดเน็ตจ้าส่วนอันต่อมาแก่ดันทุรังเนาะอันนี้แอดอ่านคอมเมนต์นะไม่ได้พูดถึงใครเลยคนต่อมาเขาบอกว่าครับอาหวังอาจารย์ครับพักผ่อนเยอะๆนะครับเป็นห่วงอะไรเงี้ย <laughs> หรืออีกคนนึงก็พูดชัดมากเลยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์รู้จักคนนี้ไหมคะตอนนี้ทัศนคติด็อกเตอร์เนี่ยเหมือนคนนี้เลยค่ะเขาชื่ออซิลแบงค์ค่ะก็ลองดูเหมือนกันแบบไหนนะคะ <laughs> แล้วมีคนมากดไลค์เยอะมากเอาเป็นว่าประเด็นด็อกเตอร์เนี่ยเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วเขาก็เริ่มจะหันหลังกลับหลังจากเกาะแสงน้องลิซ่าจนเริ่มมีคนสนใจเพจเขาบ้างหลังจากที่คนเนี่ยไม่ค่อยไปแบบสนใจธุรกิจของเขาเท่าไหร่หรือแบบว่ามองลอยข้ามไปเลยเพราะว่าหัวอยู่ในกะลาอุ๊ยเพราะว่าแบบความคิดอาจจะไม่ค่อยทันเด็กรุ่นนี้เฉยๆอะนะเออบางทีแบบคนที่เขาแบบว่าเออหัวโบราณอะเนาะบางทีเขาอาจจะตามไม่ทันบ้างเราก็ต้องให้อภัยกันไปนะจ๊ะน้องลิซ่าของเรายังให้อภัยหลายๆคนที่ผ่านมาเลยเนาะตอนอยู่เกาหลีโดนโกงเงินก็ให้อภัยเพราะฉะนั้นกับไอ้แค่เล็กๆน้อยๆฝุ่นผงแค่เนี้ยเราอาจจะปล่อยผ่านไปได้แต่อีกคนต่อมานี่สิพูดไม่เลิกจิกกัดไม่ปล่อยนะจ๊ะคือทำเพลงไม่เลิศไงก็เลยมาหาวิธีการมาด่าคนดังต่างๆเพื่อให้ตัวเองมีแสงซึ่งเป็นวิธีการที่แบบบางทีเขาเห็นตัวเองบ้างไหมว่ามันแบบน่าสมเพชเวทนาขนาดไหนนะจ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรรอบนี้จะเป็นรอบแรกที่แอดเนี่ยจะมาพูดถึงเขาโดยตรงแบบแบบแล้วจะไม่พูดอีกเลยหลังจากนี้แล้วกันนะมีการมาพิมพ์ข้อความนะจ๊ะผ่านช่องทางส่วนตัวว่าฉันขอโทษนะแต่ว่านี่มันแบบ Lady Boy ชัดๆอ่ะก็รู้ว่าแปลว่าอะไรเนาะมันกำลังทำให้ลูกกระเดือกของอดัมไม่ตึงมากนักอันนี้แปลจาก Google Translate นะเอาเป็นว่าเป็นการบูลลี่เหยียดน้องลิซ่าว่าของเราว่าเป็นแบบเหมือนแบบว่าสาวประเภทสองหรือเหมือนอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ไม่เป็นไรจ้ะแอดไม่ต้องด่าเลยเลยแอดไม่ต้องด่าเพราะอะไรรู้ปะเพราะคอมเมนต์ที่ตอบกลับไปเนี่ยรุนแรงมากแกคือต้องการแสงใช่ไหมจ๊ะได้จ้าคือก็มีคอมเมนต์มามากมายไม่ว่าจะเป็นที่บ้านมีกระจกไหมคะ หรือจะเป็นอันต่อไปหน้ากระเทยหุ่นนักมวยปล้ำผิวถ่านไม่คนสวยนะจ๊ะส่วนคำเห็นที่เหลือเนี่ยแอดขอเอ่อแปะไว้เฉยๆแล้วกันเราไม่อ่านแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะแรงเกินไปนิดนึงนะจ๊ะไม่สามารถอ่านได้ทุกคนแต่เอามาแปะให้อ่าน <laughs> ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบอกว่ามีกระจกที่บ้านไหมอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะแอดก็ไม่ต้องออกแรงอะไรเลยเพราะดูเหมือนว่ากระแสสังคมจะตีกลับนางไปเองนะจ๊ะจากปากของนางก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยที่ไม่มีแสงอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งมอดลงไปมอดลงไปแล้วใครจะอยากจ้างนางล่ะจ๊ะในเมื่อไปหาเรื่องคนนู้นคนนี้ทีแล้วทำให้ชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยแย่ลงในทุกๆวันนะจ๊ะอันนี้ก็ขอไม่พูดถึงเรื่องสีผิวหรืออะไรนะอันนี้มันน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวหรือว่าปมด้อยอะไรต่างๆที่นางเคยมีเคยเป็นแอดก็ไม่ทราบได้ถึงมาทำแบบนี้กับศิลปินท่านอื่นๆหลายท่านไม่ใช่แค่น้องลิซ่าคนเดียวด้วยเนาะอะแต่เอาเป็นว่าในส่วนของประเด็นที่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยแอดเนี่ยเรารู้สึกกังวลมากเลยที่น้องลิซ่าเป็นประเด็นกับคนดำหรืออะไรเงี้ยโอเคขอบคุณที่น้องเป็นห่วงมากๆเลยนะจ๊ะแต่แอดขอบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยไม่ว่าน้องลิซ่าจะทำอะไรอะนะมันจะมีแอนตี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติพันธุ์ไหนสีผิวอะไรก็มีประเด็นดราม่าได้หมดแหละแต่แอดรู้สึกว่าในรอบนี้ถ้าเกิดจะไปโฟกัสที่คนผิวดำหรือผิวสีอะไรต่างๆเนี่ยเราดูดีกว่าว่าคนที่ตัดชุดให้น้องลิซ่าเนี่ยคือคนผิวดำหรือผิวสีที่ว่านะจ๊ะคือที่แอดเรียกทั้งสองอย่างเพราะไม่รู้ว่าควรเรียกแบบไหนนะแต่แอดไม่ได้มีการเหยียดหรือว่าอะไรทั้งนั้นแต่ว่าไม่รู้จะมีปัญหาอะไรนักหนาในเมื่อคนที่ออกแบบก็เป็นคนชาติพันธุ์เดียวกับคนที่จะมีดราม่าก็เลยงงว่าจะมีดราม่ากับคนที่ออกแบบทำไมงงมากและจริงๆน้องลิซ่าไม่ใช่เป็นคนผิดเพราะว่าทางแบรนด์แล้วก็ทางคนออกแบบแล้วก็คุณแม่แอนนาวินทัวร์เป็นคนเคาะถ้าจะหาเรื่องเนี่ยควรจะหาเรื่องทางแบรนด์หรืออื่นๆมากกว่าศิลปินมีแค่หน้าที่ในการรับงานมีการหน้าที่ในการแบบเออดูในส่วนของความเรียบร้อยทรงผมสีผมเมคอัพและส่วนชุดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของดีไซเนอร์นั่นเองจ้ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปที่ต้นเรื่องคือดีไซเนอร์แต่มันจะจบเลยไงว่าเพราะว่าดีไซเนอร์ก็เป็นคนผิวดำคืองงมากว่าอะไรวะเนี่ยคือมันหาเรื่องกัดจิกนั่นแหละพวกแอนตี้ทุกคนบางทีก็ต้องตั้งสติดีๆแล้วถ้าเกิดเจอกระทู้อะไรบางอย่างเนี่ยแอดก็เคยเตือนไปแล้วว่าอย่าไปผสมโรงด่าเขาเยอะมากมายนอกจากว่าสองคนนี้คือด็อกเตอร์อุ้ยเว้นนานไปนิดนึงไม่เป็นไรเนาะกับอีกคนนึงแรปเปอร์อย่างเงี้ยเอามาด่าตรงๆพูดตรงๆเออโจมตีแบบด่าชัดๆอย่างเงี้ยอะเราอาจจะสามารถออกมาโต้ตอบได้บ้างแต่ไอ้พวกแบบว่าเนียนๆทำเป็นแฟนคลับเนี่ยฉันชอบลิซ่านะแต่ฉันไม่อย่างนั้นอย่างนี้มันจะมีคนที่พูดอย่างนี้จริงๆที่เป็นแฟนคลับกับมีบางคนที่เป็นแอนตี้แต่แฝงตัวเข้ามารวมผสมโรงด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสติดีๆเพราะจะเจออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปพิมพ์อะไรเพิ่มเติมวิไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะเน้นลอยแพไปให้มันแบบว่ามองข้ามไปเลยทุกคนเข้าใจปะอันนี้คือวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดก็คงจะลอกครอบจักรวาลอีกคลิปหนึ่งยาวทั้งสองคลิปในวันนี้นะจ๊ะเหนื่อยมากแม่ทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะหวังว่าจะถูกใจทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่นะจ๊ะบุยบุย